มันได้หวนกลับคืนมาแล้วนะครับ กล่องครบรอบ ก็มีกล่องสัตว์ขี่ครับ กล่องสัตว์เลี้ยงแล้วก็กล่องอาวุธนะครับ เราไปดูกันเลยครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมได้ซื้อกล่องอาวุธกับกล่องสัตว์ขี่ครบแล้วนะครับ กล่องอาวุธมี10กล่องนะครับ แล้วก็กล่องสัตว์ขี่มีแค่1กล่องนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่กล่องสัตว์เลี้ยงนะครับ อีก4กล่องที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ เริ่มจากกล่องสัตว์ขี่ก่อนนะครับ ข้างในนะครับมีแพนด้า อาชาเพลิง แล้วก็พยัคฆ์เกราะนะครับ กล่องอาวุธนะครับ ข้างในมีนะครับ ปืนมังกร เดสทรอยเยอร์ คาถาน้ำแข็ง ถ้าเปิดไม่ได้อาวุธนะครับ ก็จะได้เป็นเศษนะครับ2เศษ ก็เสี่ยงดวงกันได้นะครับ ส่วนกล่องสัตว์เลี้ยงนะครับ ข้างในมีครับ ถ้าจะไม่ผิด ซูซาคุ บิด เซริล ฟอร์ตี้ด้วยนะครับ เมื่อกี้เห็นแล้วว่ามีฟอร์ตี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยนะครับ เปิดครับ อ๋อ จะได้ตราสัตว์เลี้ยงครับ 6 เปิดมากล่องแรกก็เกลือแล้วครับ อีก2กล่องนะครับ โอ้โหโคตรแพงเลย 400 ถ้าไม่ได้สัตว์เลี้ยงเนี่ย หมดสิทธิ์แล้วครับ ไม่ได้ครับ